คนรวยกับคนจนต่างกันตรงไหน ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนสามารถแบ่งได้หลายมิติ ทั้งด้านการเงินการศึกษา ความคิดและพฤติกรรมทางสังคม ซึ่งบางจุดที่เห็นได้ชัดได้แก่ หนึ่งการจัดการการเงิน คนรวยมักจะมีทักษะในการบริหารจัดการเงินที่ดีรู้จักการลงทุน และการเก็บออมที่มีประสิทธิภาพ คนจนมักจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงิน ที่มีอยู่ไปกับความจำเป็นพื้นฐานและความบันเทิงชั่วคราว สอง. การศึกษา คนรวยมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาคุณภาพสูง และมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ คนจนมักจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงการศึกษาทั้งจากปัจจัยทางการเงิน และสภาพแวดล้อมทางสังคม สาม. ทัศนคติและพฤติกรรม คนรวยมักจะมีทัศนคติที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์และมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น คนจนมักจะถูกจำกัดด้วยปัจจัยแวดล้อม และความเครียดจากการดำรงชีวิตทำให้มีทัศนคติที่เน้นการอยู่รอดมากกว่าการพัฒนา สี่ เครือข่ายและสังคม คนรวยมักจะมีเครือข่ายสังคมที่กว้างขวาง มีการเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีอิทธิพลและทรัพยากร คนจนมักจะมีเครือข่ายสังคมที่จำกัด และขาดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ที่สามารถนำไปสู่การเติบโตทางการเงิน ห้า. ความปลอดภัยทางการเงิน คนรวยมักจะมีแผนการเงินที่ดี และมีเงินสำรองเพียงพอสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน คนจนมักจะมีความไม่แน่นอนทางการเงินสูงสูง และอาจเผชิญกับปัญหาทางการเงินเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด หก. เป้าหมายและการวางแผนระยะยาว คนรวยมักจะมีเป้าหมายและการวางแผนทางการเงินระยะยาวที่ชัดเจน คนจนมักจะมุ่งเน้นการจัดการชีวิตประจำวัน และการแก้ไขปัญหาทางการเงินในระยะสั้น แต่ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคนจนไม่สามารถพัฒนาตนเอง และกลายเป็นคนรวยได้ แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติพฤติกรรม และการวางแผนทางการเงินเพื่อสร้างโอกาส ในการเติบโตและพัฒนาตนเองในระยะยาว